One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับวันนี้เราจะมาทำตำเส้นขนมจีนนะครับ
ใส่หมูยอ
ตำเส้นใส่หมูยอ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามใส่หลายบ่
บ่
ใส่ช้อนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
มะนาวหลายแล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยวอีก
โอเค ครับตำหลังจากที่ตำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้อง
ว้าว
ก็รวมแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับแล้วก็จะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาทานกันเลยนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับผมวันนี้ ทำมาทำขนมตำขนมจีนเนาะแนะนำตัวนะครับ
จุงกะแซมไซคมนะคมใด โบยกูยบุรีรัมย์ Channel
ครับวันนี้เราก็มาตำเส้นเนาะตำขนมจีนยั่วๆวันนี้ บ่เฮ็ดกับข้าวครับวันนี้บ่กินข้าวเนาะเรากินตอนเย็นเรากินตำเส้นกับผัก
ตอนเย็น ตอนเย็นเขาบ่กินหลายดอก
<laughs>
ตอนเย็นจ้าบีบี
เป็นบางมื้อ
ตอนเย็นวันนี้กินกับ
กินบางมื้อครับเป็นบางมื้อนี้ก็เลยคิดอยากกิน ตำเส้น
นี่ก็มีผัก
ชะอม
ชะอมซวยเอิญ
ผักขา
ซวยเยีย ผักเน่า ผักเน่า
ผักเน่า
ผักนาว
ผักเน่า
ผักกาดเขาเรียกผักกาดอะไร
ผักกาดแก้ว
ผักกาดยัง ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ะ อันนี้ผัก
ผักกาดห่อ
บ้านเขาเอิ้น
อัน
ผักขา
นี้ก็ผักนอก
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน แซ่บๆครับมันนะ ตำ ขนมจีนใส่หมูยอ
แซ่บ ฝีมือผู้ใดปะ ฝีมือใด
กินกับ ฝีมือคุณสามี
Oh no!
กินผักหลายๆมัน
ผู้ใดช้ำในกะนี่เด้อผักนอก
เป็นอย่างก็คือว่า จำได้กินผักหนอก
จัก ก็ตามเขา
มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง ผู้ใดเคยได้ยินบ่ ผมก็ บ่ฮู้กันเนาะ
ใช่เขาแซ่บเด้ มันเข้ากันกับตำบักหุ่งไหม
เผ็ดโพด
ขนาดพริกจังหน่วยเองนี่เนาะ
หาหน่วยผม
บ่
ใส่3เมื่อกี้
ใส่ขยะ
ใส่2ใส่3
กินผักคำใหญ่ๆมันได้มาแล้วมันติดอันนี้บ่
เด้อพี่น้องแซ่บ
กินจังซี่มันกินผักได้หลายเด้ แล้วเรากินแบบแกงอันนี้เขาบ่ค่อยได้กินผักเนาะ
เดี๋ยวซ่อมให้นี่บอก
จุเส้นจุน้ำเส้น เยอะๆพี่น้อง
ห่
ห่อก็ได้
อเส้น ห่อเส้นครับ กินแบบไอ้หอยห่อเนาะ
กินเมี่ยงคือเมี่ยงห่อหอยอ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเลย
อร่อย
แซ่บปะล่ะ
เด้อพี่น้อง กินน้ำกันเด้อครับ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศหากินยากแล้วเนาะ แพงนะผักเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ลงแล้ววะ
เม็ดทองสิ ผักนี่เขาบ่ค่อยปานไหนเนาะอ่านว่าปลูกเองเนาะปลอดสารพิษไหม
ปลูกเองมันมั่นใจเด้ ว่า ปลอดสารพิษนะ แต่เขาซื้อกินบางที่ก็บ่รู้เนาะว่า เขาใส่หยังแน่ไหม แต่ก็ กินไปก็ดีกันพี่น้อง
มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
บางที พวกนั้นผู้ได้กินปะ เอา กินที่ไหนวะ พี่จ่าปะ
แม่นบ่
สุดยอดเลยครับแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเอ็มเอ็มไงนี่จำทรายเอ้ย ว่าจะได้กินเทื่อนึงมาเนี่ย
นั่นกินเส้นหนึ่งก็แซ่บเลย แบบนี้ได้ไหมน้อง เอาผักมาแล้วก็ เอาหมูยอใส่
เขามักผักหนอกเลย ใบบัวบก
เอาเส้นใส่
เพราะว่ามันเข้ากันเนาะ
เส้นใส่ปุ๊บเอาถั่ว
เบิ้งซืดซาดพี่น้องเอ้ย ซืดซาดซืดซาด
คำใหญ่ๆ สุดยอด แซ่บ แซ่บไม่กรอบพี่น้อง ไปลองเห็ดกินเบิ่งเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ คำใหญ่ๆลมพืด
ลมพืด
ตำเส้นยั่วๆยอด
ผักขานี่มันก็เข้ากันกับตำบักหุ่งเด้ผักขาดิบนี่ มันกินแล้วมันจะเข้ากันด้วย อันกินกับนมจีนด้วยกันน้ำยาน้ำจีนอ่ะเข้ากัน กับอะไรเนี่ย แซ่บ
จานดังๆ ใจเชาะ
<laughs>
เดี๋ยวใจเตอร์ให้โดน ว้าว ว้าวไปเลยล่ะ
ลาว ลาวเว้าภาษาสวย
แอมตันเนาะ ทรมานพองมูก
เป็นยังไง ทรมานแบบใดวะ
เชาะ จ่าเลยแต่เชาะ
ผู้ใดจะมาให้ดมเนาะ ขนาดพริกหาหน่วยเด้อพี่น้องเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย
เนื้อแตกเลย แซ่บแซ่บแซ่บ เด้อบ่ได้บ่ทันได้กินข้าว กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
อย่าเยอะใจเหาะลง
เป็นจั่งใดน้อทางบ้านฝนตกบ่น้อ กรุงเทพตกนิดนึงเมื่อวาน
ทางผ่านเขาจะ
ตกพอฮ้อนๆ บางจังหวัดก็พายุเข้า
ไม่กิน
ได้
ไม่กินด้วย ตบท้ายด้วย เงาะ ปีนี้ได้กินเงาะราคาถูกทุกปีบ่ได้กินเงาะราคานี่เด้อพี่น้อง
4 โล 100เหรอ บ่ได้ทุเรียน4 โล 100เนาะ กินทุกมื้อ
แกะบ่ได้ทุเรียน แข็งหก
นานๆกินทีนึงบ่เป็นหยัง
สุกโพดเลยนี่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด สู้สู้จะได้
เออ ยังวะ
เดี๋ยวเท่านี้ สู้ไปแล้ว
เกิดเพชร
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวดิบ
ลืมมั้ยเนี่ย ลืมหมดยัง
มะเขียบ ปลูกเองนี่พี่น้องเนี่ย ปลูกในบริษัท ออกลูกตลอดปี
แปลงคีบ
ปลูกเด็กกินตลอดพี่น้อง มะเขียบ
มือละหน่วย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ข้าวเหนียวจังมันเผ็ด เดี๋ยวแสบท้อง
เอามังคุดมาด้วยหน่อย มังคุด
โอ้ยเผ็ด ขี้มูกเลย
ตำเอง ตำขาเจ้าของ ว่าหมูยอนี่แซ่บเลยพ่อ ตำเข้ากันเนาะ ซื้อเจ้านั้นยันมันบ่เข้ากันนะเนาะแต่มันบ่ขายนะมันวันจันทร์วะเนาะ
ชื่อร้านนะ
นี่อยู่ที่ตลาด ไม่ค่าน้อยๆนี่ บ่หลายวันจันทร์ไม่ค่าบ่หลาย ลง เฮ้ยขีดนึงแล้วเน่าน่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนี่ยเด้อพี่น้อง กดติดตาม เอา มาเร็วใช่ไหม
ปล่อยไปก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรทำไง
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็พอไปจำนี้ก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดมากก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี่ ขอคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย